สวัสดีครับ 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 ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Mirlo ใน EP ที่ 2 นะจ๊ะ ไป ลุยกันเลย ดูสิ เข้ามาในเมืองแล้วนะ เฮ้ย ขวาร้ายซ้ายดี อ้าว แต่มันก็ไปได้แค่ทางนี้ <laughs> อะไรวะ ตึ๊ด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  ดีว่าเจออะไร ไม่เจออะไรเลย ไป ไปเถอะ ดูฉากดิ ว้าว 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 อุ้ย ใช่ หัวใจมีแค่3ดวงเองอะเธอ จะรอดไหมเนี่ยเธอ เฮ้ย เอ้ย ไม่ได้ ให้ทำอะไร คลิกไปทางขวา อ๋อ อ๋อ โอเค ได้ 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 มาลองดูกัน อุ้ย โอ้ย คิดว่าจะไม่รอด แล้วก็จะเจอ ปึ๊บ อันนี้ให้ทำอะไร ให้ทำอะไรวะ ฮะ อะไรวะ ให้ลงไปเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย ตกใจหมด <laughs> เฮ้ย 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 คือ มา ตกลงไปซะ เอ้ย เดี๋ยวตกลงไปด้วย เอ้ยอ่ะ โอเค ผ่านใช่ไหม ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว รอก่อน รอก่อน ไป เฮ้ย ก็เป็นเกมเล่นเพลินๆนะ ดูฉากเพลินๆ นี่คืออะไร ให้กระโดดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ย <laughs> มิโลไปเลย มิโลเว้ย วู้ฮู้ มีของไหม นะ เจอด่านอันนี้อะ นี่ตกลงไปซะ วิ ปล่อยสัตว์ออกมาแล้ว เจ้าสัตว์ร้าย ปล่อยสัตว์ร้ายออกมาแล้ว เอ้ยไม่ใช่ปล่อยเพื่อนดิ มาปล่อยสัตว์ร้ายอะไรล่ะ เหลืออีกตัวเดียว ไป เอ้ย จะตกเอง จะปัดมันตก <laughs> จะตกเอง กระจาย โอเค ไป ลุย ปล่อยเพื่อน ปล่อยเพื่อน Mirlo มาเพื่อปล่อยเพื่อน อ๋อ อันนี้ก็เอาออกใช่ไหม เอาเฮ้ย ดัน เออ โอเค ไปต่อ เฮ้ย เฮ้ย ชอบแสงที่ออกมาจากตัว Mirlo อะ เฮ้ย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  ไม่เห็น ไม่เห็น มีอะไรอีก เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ไอ้พวกนี้ก็หนีเหมือนกันเว้ย เฮ้ย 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 Mirlo Mirlo ไปเร็ว Mirlo เฮ้ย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  ไปเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยเฮ้ยไอ้อ้วก พี่จะกัน เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะตามยังตามมาอยู่เหรอ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยยังตามมาอยู่เหรอ ไม่น่านะ เฮ้ยดอกไม้สวยมาก ไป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  Mirlo ผู้ทำลายข้าวของ <laughs> เฮ้ยระเบิด ตีแล้วจะตายไหม เราจะเสี่ยงหน่อย ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเค อันนี้ให้ทำอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ปัดไปอย่างงี้ ดีมาก ปัดไปอย่างงี้ นี่ไง ตั้งนาน ว้า ปัดไปอย่างงี้ ผิดด้าน ปัดไปอย่างนั้น นั่นไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิด ปัดไปอย่างนู้น ปัดไปทางนั้นทำไม เฮ้ย นี่ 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 นี่ผ่านสักทีเว้ย เฮ้ย เฮ้ยเราจะผ่านผิดทางไปทางนี้ <laughs> ไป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 เร็วไปเร็ว มาตัวสีม่วง คราวนี้เจออะไรอีก รอบนี้ระเบิดตกลงไปซะ ตกลงไปซะ เจ้าตัวน้อย นี่ไง เราไม่เสียเวลา แต่เราจะทำให้มันตกลงไป ไปตกลงไปสิ ทำไมไม่ตกล่ะ ตกได้แล้ว เอ้า ยังมีอีก เฮ้ย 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 เกือบ เฮ้ย เกือบ นี่ ลงไปซะ ลงไปสิ ลงไปได้แล้ว ทำไมไม่ลงล่ะ ผ่านแล้วโว้ย ผ่านแล้วอะไรล่ะ เหลือไอ้ตัวข้างบนนี้ นี่ ตกลงไป ตกลงไป ไม่ตก ตก ไม่ตก หนีทำไม ตายสักที โอ้ย <laughs> ไปลุยลุยต่อ Mirlo Mirlo มาแล้ว ลงมาแล้วจ้า Mirlo มาแล้ว Mirlo มา <laughs> นี่ อะไรอีก ให้ตีอะไร ให้หลบหรือให้ตี ฮะ ให้ทำอะไรวะ ฮึบ ให้ทำอะไรวะ อ๋อ อ๋อ ให้มันหลุดไปไกลๆ เย้ ไป อุ้ย เจอใครอยู่ตรงนั้นน่ะ หวัดดี ว่าไง ใครวะ วาย อัศวิน ฮ่าฮ่า ไปแล้ว อ้าว ตายสิ อ๋อ อ้าว แค่นี้ <laughs> อะไรวะ <laughs> แค่นี้ เย้ แล้วเราก็จบไปกับ part ที่2เลยนะจ๊ะ จบไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราไปต่อ part ที่3กันรอบหน้า บ๊ายบาย เจอกันใหม่